ประวัติฆาตกรต่อเนื่องและราศีที่เกิด ภาค ห้า เทปนี้จะมีราศีใดและฆาตกรคนไหนกันบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฆาตกรต่อเนื่องที่เกิดราศีตุล แองเจโล แอนโทนี บูโน จูเนียร์ นักล่าวิญญาณแห่งหุบเขาลอสแองเจลิส แองเจโล บูโน จูเนียร์ เกิดเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขาเป็นที่รู้จักกันดีในนามของนักล่าวิญญาณแห่งหุบเขาลอสแองเจลิส ฉายาชื่อฆาตกรของเขาได้มาจากสถานที่ที่เขาเลือกทำการทิ้งศพ นั่นก็คือบริเวณหุบเขาแถบลอสแองเจลิสนั่นเองค่ะ หลังจากลอยนวลและพรากชีวิตผู้บริสุทธิ์มาเป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม เขาถูกจับกุมด้วยข้อหาฆ่าคนโดยเจตนาสิบกระทง และถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์รับทัณฑ์บนค่ะ ฆาตกรต่อเนื่องที่เกิดราศีพิจิก ชาลส์แมนสัน ซาตานแห่งแคลิฟอร์เนีย ชาลส์แมนสันเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขาเป็นที่รู้จักกันดีในนามของซาตานแห่งแคลิฟอร์เนีย ชาลส์เมสันและภรรยาถูกจับกุมและตัดสินว่าผิดจริง โทษฐานฆาตกรรมชารอนเทส ดาราสาวฮอลลีวูด ผู้ซึ่งกำลังตั้งท้องได้ แปด เดือนค่ะ ตำรวจปิดคดีโดยเชื่อว่าเหตุผลที่ครอบครัวแมนสันกระทำการฆาตกรรมดาราสาวท้องแก่นั้น เป็นเพียงแค่การกระทำเพื่อสื่อถึงการบูชาลัทธิซาตาน ซึ่งเป็นที่นิยมแพร่หลายอย่างกว้างขวางในยุคนั้นนั่นเองค่ะ ฆาตกรต่อเนื่องที่เกิดราศีธนู เท็ดบันดี้ เพชฌฆาตผู้หิวโหยวิญญาณของหญิงสาว เท็ดบันดี้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ณ เมืองเบอร์ลินตัน รัฐเวอร์มอนต์ เขาเป็นที่รู้จักกันดีในนามเพชฌฆาตผู้หิวโหยวิญญาณของหญิงสาว วิธีการฆ่าเหยื่อของเขาคือการข่มขืน รัดคอ และทุบเหยื่อที่ใบหน้าด้วยของแข็งเพื่อปลิดชีวิตของเหยื่อนั่นเองค่ะ เท็ดบันดี้ถูกจับกุมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พร้อมกับข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา สามสิบหก กระทง และเขาโดนประหารชีวิตด้วยการนั่งเก้าอี้ไฟฟ้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ผ่านมาค่ะ
เก้าราศีออกไปครบแล้ว อีกสามราศีที่เหลือ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ